ไฟหมุนน่ะนะ โอ้นี่ครับเขียวเลย อ่านี่ครับเพิ่งลากมาถึงครับผม ก็ เอามาโมใหม่ฮะก็จะทำทรงของ K-Service ครับ มาจากไหนไม่รู้ครับ ไม่ มาจากจังหวัดสารคามหรือเปล่าครับ อ๋อนี่ครับอ๋อโอเคครับ ก็ตอนก่อนทำก็ดูไปแล้วครับตอนนี้ครับหลังทำหลังโมครับ กำลังติด บังฝุ่นอยู่ครับ บังฝุ่นบังฝุ่นเดี๋ยวจะเอาไปทำท่อครับ ติดบังฝุ่นเสร็จก็จะไปทำท่อ ดูของแต่งครับโอ้โหตุ๊กตากระจกแต่งแจ่มเลย โอ้มีธงด้วยเนี่ย ฝั่งโน้นฮะ นี่นี่ ดูครับแต่งเต็มเลย ไฟ เดี๋ยวสักพักมันจะขยับรถให้ดู นี่ฮะ อันนี้ครับไฟหมุนเนี่ยเวลาเปิดไฟเรียมันจะหมุน โอ้แจ่ม นี่ฮะบังโคลน มันจะ มันจะเท่ตรงที่ออกจากแลบออกจากตัวรถนี่แหละบังโคลนไอ้บังบุคคล โอ้นี่ครับมีไฟท้ายด้วยครับ อยู่ใต้เอ่อใต้กระบะเนี่ย อันนี้ล้อมันจะมีไฟนี่ อ่า เฮ้ยแต่งเต็มเลยครับของตานี่ นี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู อันนี้ไฟกระพริบ ไฟขอทางเหรอ เอ้า ไอไฟหมุนน่ะนะ ไฟหมุนมันติดกับไฟหน้าเหรอไฟรีเหรอ
มันก็ติดกับไฟดีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงท้ายท้องนั่นน่ะ โอ้นี่ครับเขียวเลย แต่ถ้าก็คือน่าจะสว่างอ่ะ โอ้ มีข้างหน้านี่ด้วย
โอ้เหลือสี่สิบบาทเอง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะซื้อได้กับช่างบ้านเลย ฮะ
ฮะ สโน สโนสโนฮอตตื้อ
โอ้ยแต่ไอ้ <laughs> ถอดที่ฉัน หมุนหน่อย ตั้งอีกตั้งอีก ตั้งคันเร่งหน่อย อ่าเดี๋ยวจะถอยเข้าไปตรงปั๊มลมฮะจะไปพ่นสี เสียงอาจจะดังหน่อยครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำท่อ ทำท่อแล้วมันจะดังกว่านี้ครับ <laughs> โอ้ ไปครับเดี๋ยวไปทดสอบกันสักนิดนึงครับ ก่อนจะเอาไปทำท่อ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วทำท่อ ไปครับ เดี๋ยวจะทดสอบไปดูครับ ไม่มีลูกเตะนะครับคันนี้ใช้สายพานสามตัวครับ เบาเบาเบา เอาไปครับ เสียงดังครับยังไม่ได้ทำท่อครับ เดี๋ยวถ้าทำท่อครับจะดังกว่านี้ฮะ ผมเมื่อกี้ใส่โคนเกียร์โลครับนี่ครับใส่เกียร์ไฮแล้ว นี่ครับเดี๋ยวจะกลับโอคืนแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำท่อเลยครับแล้วก็ตอนพรุ่งนี้เช้าจะเอาไปส่งลูกค้าที่เอ่อ มหาสารคามครับผม แค่ดูคนขับ ใส่ไอ้บวก ใส่หมวกเชือกมา แม่ปวดหายเลย ได้ได้ได้ แหมกวนจริงๆ นั่นครับหกล้อนี่เอามาทำเอ่อดำครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเลย ไม่เป็นไร โอเคครับเดี๋ยวก็เอาไปทำท่อแล้วก็พรุ่งนี้เอาไปส่งลูกค้าครับผม โอเคครับ เบอร์เพลงจัดที่ได้ไหมพ้อง ไปรีไปรีเออนั่นแหละ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ